โอ้ทุกคนนี่คือทางเข้าวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ นี่คือบารมีของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับ ทางเข้ายังรถติดขนาดนี้นะครับ ไม่ว่าจะมาวันหยุดหรือว่าวันธรรมดาครับ คนแน่นตลอดนะครับ ทุกคนดู นี่คือบารมีของ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับ ท่านก็ มรณภาพไปนานแล้วนะครับ ถือว่าเป็นเกจิอาจารย์นะครับที่ มรณภาพแล้วนะครับแต่ศรัทธาของผู้คนไม่เคยลดนะครับ ทั้งวัตถุมงคล ที่ได้รับความนิยมตลอดนะครับ แล้วก็ พุทธคุณสูงนะครับ มีประสบการณ์สูง สำหรับวัตถุมงคลของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับ นี่ทุกคน ดูแค่รองเท้านะครับ แค่รองเท้าก็เต็มเลยนะครับ ศรัทธาล้นหลามจริงๆ มีทั้งคนไทยมีทั้งนักท่องเที่ยวนะครับ นี่โดยเฉพาะชาวญี่ปุ่นนี่มาเยอะจริงๆทุกคนโอ้ย เห็นแล้วก็ปลื้มอกปลื้มใจนะครับ มีเยอะนะครับสำหรับ เกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับ ที่ตอนท่านมีชีวิตอยู่ คนก็จะมาเต็มวัดนะครับ หลังจากมรณภาพแล้วนะครับ ผู้คนที่เคยมาก็จะหายไปนะครับผมเห็นมาเยอะนะครับ แต่สำหรับหลวงพ่อสด แน่นตลอดนะทุกคน ไม่ใช่เฉพาะวันหยุดนะผมมา บ่อย เยอะจริงๆนี่ คนก็จะมากราบขอพร ตรงนี้มาเติมน้ำมันตะเกียงนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคล ชีวิต รุ่งโรจน์นะครับ สว่างไสวเหมือนตะเกียง ด้านนั้นก็จะ ปิดทองรูปเหมือนองค์หลวงพ่อนะครับ นี่ครับก็จะเข้าแถวรอถวายสังฆทานนะครับ นี่ก็คือบารมีของหลวงพ่อจริงๆนะครับ ส่วนวัตถุมงคล ก็ได้รับความนิยม ไม่เสื่อมคลายเหมือนกันนะครับนี่
ฝากเดี๋ยวนะไหว้พระแป๊บนึง
ที่ยังมีอยู่ในวัดก็
เนี่ยค่ะ
มีรุ่นเจ็ดนะครับแล้วก็ รุ่นหก รุ่นห้า แล้วก็
ของหนูเหรอ
รุ่นเก้านะครับ โอ้ทุกคนนี่ นี่ก็คือราคานะครับรุ่นเจ็ด สองร้อยบาท
ไม่แพง
เลี่ยมกรอบก็สี่ร้อยนะครับรุ่นหก พร้อมกรอบนะครับแปดร้อยนะครับ ถ้าไม่เอากรอบนี่หกร้อยนะครับรุ่นห้าก็หกร้อย ถ้าไม่เอากรอบนี่ก็สามร้อยเองนะครับ แล้วก็มีรุ่นเก้านี่ห้าร้อย นี่เป็นแบบโลหะ มีห้าร้อยมีหนึ่งพันนะครับเป็นเนื้อเงินนะครับ นี่มีล็อกเก็ต มีรูปหล่อเหมือนก็ห้าร้อยนะครับ เหลือแค่นี้นะครับสำหรับวัตถุมงคล พระของขวัญหรือว่า พระสมเด็จวัดปากน้ำนะครับ อ่าเพื่อนๆสนใจอยากเช่าบูชาก็รีบมานะครับนี่ นี่แปดร้อยก็มีเป็นลูกแก้วนะครับด้านในก็เป็นองค์หลวงพ่อนะครับ นี่ครับ แบบห้อยหน้ารถก็มีหนึ่งร้อยนะครับ แล้วก็ตั้งหน้ารถก็หนึ่งร้อยนะครับ มีพระสมเด็จนี่ครับ แบบโลหะนี่ก็หนึ่งร้อยนะครับนี่รูป รูปหลวงพ่อสดนี่ก็ เลี่ยมเรียบร้อยนะครับพร้อมห้อยคอนี่ก็สามร้อยเองนะครับ รูปหล่อเหมือน องค์ละร้อยนะครับแล้วก็มีรูป หลวงพ่อสดนี่สามร้อยนะครับ มีจี้ลูกแก้วสารพัดนึกร้อยห้าสิบนะครับ ก็มีน้ำเต้าใส่ข้อมือสองร้อยห้าสิบ นี่มีรุ่นเจ็ดสร้างปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า เลี่ยมพร้อมสร้อยห้าร้อยนะครับ ได้พร้อมสร้อยไปเลยนะ
แล้วก็น้ำขึ้นตรงนี้เลยนะครับ
แล้วก็มีเหรียญลงยาพระมงคลเทพมุนีสองร้อยห้าสิบนะครับ สองร้อยก็มีครับ นี่ก็คือบารมี ความศรัทธานะครับ ของสาธุชนนะครับ ที่หลั่งไหลมาวัดปากน้ำไม่ได้ขาดเลยนะครับทุกคนดู คนเยอะมากนะครับนี่มาถวายสังฆทาน แล้วก็ มากราบขอพร มาปิดทอง ถือว่าหลวงพ่อสดเป็นเกจิอาจารย์ที่มรณภาพไปแล้วมีลูกศิษย์มีลูกศิษย์ลูกหาไม่ใช่ไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติหรือชาวไทย มาไม่ได้ขาดสายนะครับ ซึ่งทุกวันนี้ผมว่าหายากนะครับ นี่ น้อยนะครับที่เกจิอาจารย์มรณภาพไปแล้วจะมีคนหลั่งไหลมาขนาดนี้นะครับ นี่ครับวัตถุมงคลก็มีให้เช่าบูชา หลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นล็อกเก็ตอย่างนี้ครับถือว่าราคาไม่ได้สูงมากนะครับสองร้อย สามร้อยนะครับแล้วก็ร้อย ห้าสิบ ร้อยหกสิบอยู่ประมาณนี้นะครับ มีทั้งล็อกเก็ตอย่างนี้สองร้อยนะครับ ส่วนน้ำเต้าเลี่ยมทองอันนี้ก็ทองแท้นะครับพันห้านี้เหลืออยู่สอง เหลือแค่นี้นะครับเหลืออยู่สอง แล้วก็มีล็อกเก็ตนะครับนี่ ล็อกเก็ตสวยๆก็มีตั้งแต่สองร้อย ร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็มีเหรียญ ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญร้อยปีชุบทองสี่สิบบาทเหรียญธรรมขันธ์ชุบทองสี่สิบบาท เหรียญร้อยปีรมดำสามสิบ เหรียญธรรมขันธ์รมดำสามสิบ เหรียญมสจชุบทองสี่สิบ เหรียญกันภัย ทองสามสิบแล้วก็ เป็นเนื้อรมดำก็ยี่สิบบาทนะครับ นี่ลมดำนี่ สามสิบยี่สิบครับ แล้วก็เหรียญนี่ก็สวยมากนะครับเหรียญกลมนะครับ เหรียญสัมมาอรหังลมดำสามสิบ ชุบทองก็สี่สิบนะครับเป็นเหรียญหยดน้ำชุบทองยี่สิบบาทแล้วก็เหรียญธรรมกายชุบทองสี่สิบนะครับ ส่วนน้ำเต้าก็หมดไปแล้วนะครับ มีเข็มกลัดร้อยห้าสิบนะครับแล้วก็มี ล็อกเก็ตมีขนาดกลางองค์ละหนึ่งร้อยนะครับ มี รูปภาคนะครับสามสิบบาท เข็มกลัดยี่สิบห้าบาทล็อกเก็ตใหญ่องค์ละร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็มีภาพ รูปละสิบบาทนะครับ นี่แบบ ตั้งเล็กก็ยี่สิบบาทเองนะครับ เป็นวัตถุมงคล ที่ราคาไม่สูงนะครับ ส่วนรูปหล่อทองเหลืองห้านิ้วรมดำก็พันห้านะครับเนี่ย มีรูปหล่อทองเหลืองสองนิ้วรมดำห้าร้อยนะครับ รูปหล่อทองเหลืองปิดทองก็หกร้อยห้าสิบนะครับ เป็นประเภทรูปก็หกสิบบาทร้อยยี่สิบ สองร้อย ห้าร้อยห้าสิบนะครับรูปใหญ่นะครับแล้วก็มีธรรมกาย ห้านิ้วปิดทอง สองพันเก้าร้อย พระพุทธองค์เล็กสีใสสามร้อยห้าสิบ พระพุทธปางสมาธิห้านิ้วห้าร้อยพระพุทธประธานพรห้านิ้วห้าร้อยนะครับ นี่ครับมีพระธรรมกายเก้านิ้ว หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็รองลงมาก็ เจ็ดนิ้วก็ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ นี่มีรูปเหมือนหลวงพ่อสด ห้าพัน สองพันห้าร้อย ห้าพันห้าร้อย นะครับมีทั้งรูปยืนรูปนั่งสมาธินะครับ องค์ใหญ่ๆก็เริ่มต้นตั้งแต่ สี่พัน นะครับนี่ ถึง หกพันเก้าร้อย นะครับ มีหลากหลายนะครับสำหรับ แบบ ตั้งบูชานะครับรูปเหมือนหลวงพ่อสดนั่งแท่นลมดำก็ หมื่นสองพัน นะครับแล้วก็มีสีทองนะก็ หมื่นเก้าพัน นะครับ รูปใหญ่ก็ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับมี สองพันเก้าร้อย ห้าร้อย อยู่ที่เนื้อนะครับนี่ก็คือราคา วัตถุมงคล ของหลวงพ่อสดวัดปากน้ำในปัจจุบันนะครับทุกคน เป็นวัตถุมงคลราคาไม่สูงนะครับ ยิ่งเป็นประเภทเหรียญก็มีตั้งแต่ยี่สิบ สามสิบเองนะครับถือว่าเป็นวัตถุมงคลที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้นะครับ นี่ เหรียญนี้ก็ สามสิบ สี่สิบเองนะครับ ทุกคนดูกระแสความ ศรัทธาขององค์หลวงพ่อสดนะครับ ไม่ว่าจะ ไปมุมไหน ผู้คนก็เยอะ ทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยแล้วก็ นักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ มากันไม่ได้ขาดสายเลยนะครับ นี่ก็คือความ ภูมิใจและก็อิ่มอกอิ่มใจนะครับ ที่เห็นนักท่องเที่ยวต่างชาติมากันเยอะ ซึ่งในยุคนี้สมัยนี้นะครับ เกจิอาจารย์ ถ้ามรณภาพไปแล้วก็จะวัดก็จะเงียบนะทุกคนหายากมาก นี่ก็คือภาพล่าสุดวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ วันนี้ผมไม่ได้พาทุกคน ไป ชมที่อื่นนะครับ เพราะว่า มาบ่อยครับ แต่วันนี้พาทุกคนมาชมบารมีของหลวงพ่อสดล้วนๆครับ วันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ